สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเบนก็จะมารีวิวเจ้าตัวเครื่องทำอาหารอัตโนมัตินะครับ วันนี้จะทำเป็นเมนูมะระผัดไข่ แต่ว่าเนี่ยเราใช้เป็นสำเร็จรูปนะครับ สามารถแบบ ฉีกซองแล้วก็เทใส่ลงไปได้เลยนะครับทำได้ง่ายมาก แล้วก็สะดวกสุดไปเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบตัวสินค้าตัวนี้ก็สามารถสั่งซื้อร้านผมได้นะครับที่ใต้ลิงก์ด้านล่างเลย เดี๋ยวเราไปดูสาธิตการทำกันเลยดีกว่าครับ อันนี้ก็เป็นมะระผัดไข่ยี่ห้อเทสโก้นะครับ แล้วก็ง่ายๆนะครับ อันนี้จะใส่อยู่ในตู้แช่เย็นในโลตัสนะครับ แล้วก็จะตัดนะครับ แล้วก็ เราจะให้ดูนะครับ ข้างในมีอะไรบ้าง จะมีไข่ไก่นะครับ แล้วก็ มีเป็นกระเทียม แล้วก็มีเป็นซอสมาให้นะครับ แล้วก็มีมะระมาให้ด้วย วันนี้ผมทำมะระเนี่ยมะระไม่ค่อยขมเลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะมีแบบกระบวนการมาทำให้ มะระไม่ขมนะครับ นี่ก็เราใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะครับ อันนี้ก็สะดวกมากนะครับ เพราะว่าไม่ต้องกลัวน้ำมันกระเด็นด้วย แล้วก็ แป๊บเดียวครับ อันนี้ผมตั้งเวลาแค่4 นาทีก็กินได้เลยครับ เพื่อนๆสามารถเติมน้ำมันเพิ่มได้นะครับ จะช่วยให้ ตัวรสสัมผัสเนี่ยใกล้เคียงกับที่เรากินทั่วไปมากขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดไม่ใส่น้ำมันเนี่ยก็จะสุขภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้แล้วก็ปิดฝานะครับ แล้วก็ตั้งเวลา4 นาที ตัวเครื่องเนี่ยจะทำความร้อนตอนแรกแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นตัวเครื่องจะจับเวลา4 นาทีนะครับ หมุนไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็สามารถทำเมนูได้หลากหลายนะครับ อันนี้ก็จะทำเป็น พวกของทอดกันนะครับ ก็คือใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ใส่เป็นของทอดลงไปเนี่ย ก็จะทอดออกมาให้เรากินเลยนะครับ แล้วก็น้ำมันไม่กระเด็นด้วย ไม่ต้องกลัวแบบว่า น้ำมันจะกระเด็นขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆอยากให้ผมทำเมนูไหนก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็ เมนูถัดไปเนี่ยก็จะเป็นตัว ข้าวผัดกุ้งนะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็เราจะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ จนครบเวลาเลยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ครบเวลานะครับ ก็เราจะเปิดให้ดูกันเลย อันนี้ก็หน้าตาน่ากินมากเลยนะครับ มะระนี่ก็ นิ่มกำลังดีนะครับ ก็กินกับข้าวสวยร้อนๆนี่สุดยอดไปเลย